มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ ถึงแก่อนิจกรรมสิริอายุมงคล วันที่ สามสิบ เพจ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าโบราณนานมาได้โพสต์ ระบุข้อความว่าพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ ถึงแก่อนิจกรรม ในวัย เก้าสิบสี่ ปี พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ มวม ปช ทจว พปรสอง วปรสอง สกุลเดิม สนิทวงศ์ ณ อยุธยา เป็นธิดาคนใหญ่ของพลตรีพระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์ หม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์ กับท่านผู้หญิงพโยม เสนีณรงค์ฤทธิ์ สกุลเดิม ณ นคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหกคน ท่านผู้หญิงอภิรดีนั้นจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนสายปัญญา และโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ทางด้านชีวิตครอบครัวท่านผู้หญิงอภิรดีนั้นสมรสกับอวยชัยยิ่งเจริญ มีบุตรธิดาสี่คนได้แก่ หนึ่ง กลองใจบุญนาค สอง กุลศักดิ์ยิ่งเจริญ สาม กุลยาฉิมคล้าย สี่ ดุลทัศน์ยิ่งเจริญ ท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญเป็นพระอภิบาลพี่เลี้ยง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และเป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่รับใช้เบื้องยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นบุคคลที่รัชกาลที่เก้าทรงไว้วางพระราชหฤทัยเป็นที่สุด ให้ดูแลงานส่วนพระองค์ จนเสด็จสวรรคต และดูแลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจวบจนปัจจุบัน พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ และเป็นพลเอกหญิงคนแรกและคนเดียว จนปัจจุบันที่เป็นสามัญชน พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ ณ ศาลาร้อยปี ปิยมหาราชอนุสรณ์ วัดเบญจมบพิตร วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ